พร้อมหรือยังสำหรับการเริ่มต้นเส้นทางอาชีพกับวิทยาลัยเทคโนโลยีดรุณาโปลีเทคนิค สถานที่ที่จะพัฒนาทักษะและความรู้พร้อมสู่อนาคตที่มั่นคง ในระดับ ปวช เรามีสาขาช่างอุตสาหกรรมให้เลือกถึง 7 สาขา ได้แก่ ช่างไฟฟ้า ช่างอิเล็กทรอนิกส์ ช่างยนต์ ช่างก่อสร้าง ยานยนต์ไฟฟ้า ช่างซ่อมบำรุงเครื่องจักรกลเกษตร และเมคคาทรอนิกส์และหุ่นยนต์ ซึ่งทั้ง 7 สาขาวิชา เป็นสาขาที่เตรียมคนสู่สายงานแห่งอนาคต ด้วยการฝึกปฏิบัติจริงที่ตอบโจทย์อุตสาหกรรมในยุคนี้ ในระดับ ปวส มี 7 สาขาวิชาเช่นกัน ได้แก่ ไฟฟ้า เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์ เทคนิคเครื่องกล ช่างก่อสร้าง เทคนิคยานยนต์ไฟฟ้า เครื่องจักรกลเกษตร และเมคคาทรอนิกส์และหุ่นยนต์ ที่ออกแบบมาเพื่อให้คุณได้ทักษะที่ใช้ได้จริงในทุกอุตสาหกรรม ดรุณาโปลีเทคนิคยังมอบทุนการศึกษาทั้งในระดับ ปวช และ ปวส ช่วยให้ทุกคนเข้าถึงการศึกษาได้ง่าย เพียงจ่าย 1,000 บาท ก็สามารถสมัครและมอบตัวเข้าเรียนได้ เพราะเราเชื่อว่าอนาคตเริ่มต้นได้ที่นี่ วิทยาลัยเทคโนโลยีดรุณาโปลีเทคนิคพร้อมสนับสนุนให้คุณก้าวสู่ความสำเร็จ มาสมัครและเริ่มต้นเส้นทางอาชีพที่มั่นคงกับเรา เพราะดรุณานำสิ่งที่ดีสู่ชีวิต